สวัสดีครับ อาจารย์ไว้เปิดดวงหมอดูโอป้านะครับ จะบอกว่าลิปสติกเนี่ยครับเป็นเครื่องสำอางที่สำคัญมากๆนะครับผมไปเติมในตำแหน่งปากเป็นการเสริมโหงวเฮ้งให้ผู้หญิงเนี่ยดูดียิ่งขึ้น โดยเฉพาะนะครับในเรื่องของเสน่ห์วาจานะครับสำคัญมากต้องใช้สีหรือใช้ผลิตภัณฑ์ที่ไปบำรุงผิวปากให้ดูชุ่มชื้นนะครับก็จะเพิ่มพลังงานที่ดีกับโหงวเฮ้งของผู้หญิงท่านนั้นได้ด้วยนะครับสำหรับผู้หญิงนะฮะที่เกิดในวันจันทร์กับวันพฤหัสเป็นตัวแทนของชาวธาตุดินนะครับต้องบอกว่าธาตุดินเนี่ยเหมาะกับสีที่เป็นโทนนูดกับโทนอิฐนะครับเพราะว่าเมื่อเราทาเข้าไปนะครับก็ไปช่วยกระตุ้นในเรื่องของพลังงาน การพูดให้มีความหนักแน่นขึ้น พูดและได้ตามสิ่งที่ตัวเองอยากได้นะครับวาจาศักดิ์สิทธิ์ครับครับผมและสำหรับคนที่เกิดวันอังคารและวันพุธกลางคืนนะครับเป็นพลังงานของพระราหูนะครับเป็นธาตุลมนะครับอิทธิพลของพระราหูธาตุลมก็จะช่วยในเรื่องเกี่ยวกับความสำเร็จเหมาะกับลิปสติกที่เป็นโทนสีเข้มนะครับโดยเฉพาะสีแดงนะครับผมก็จะไปกระตุ้นให้เกิด